ตรงมาเยี่ยมสวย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 เติมมาขวาพอพอพอ
ไม่ได้
ไปนอกไปนอกไปนอกก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เสียหายไม่เสียหาย โอเคสวยแล้ว
พี่ให้เขาไปมุดตรงนู้นเลย
นี่เอาตรงไหนลงล่างลงล่าง ตะวัดลงล่างตะวัดโอเคไปเลย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าอย่านี่ เรื่อยๆเรื่อยๆเดินตรงไปตรงนั้นแหละ ล็อกวินติ๊กเกอร์ล็อกวิน ล็อกวิน จะวิ่งเดินรถเดินรถมาเดินรถมาหักซ้ายมาหน่อยเฮ้ยอย่าเพิ่งเดินอย่าวิ่งก่อนวิ่งน้ำวิ่งน้ำเดินเดินรถโอเคเดินรถไปหักซ้ายมา โอเค หักขวาเลย ขวาเลย แอร์ แอร์ ปันเบาๆปันเบาๆไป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 สวยสวยงามสวยงามวิ่งก่อนเลยสวยงาม ค่อยปันไปสวยงามสวยสวยงาม ไม่ไม่เดินล้อเก็บวินเก็บวินชัวร์เก็บวิน เก็บวินเก็บวินเดินล้อด้วยปันหน่อย ไปใกล้เลยไปใกล้เลยเดินไปใกล้เลย เดินไปใกล้เดินไปใกล้ บิ๊กบิ๊กของบิ๊กของติ๊กเกอร์แทงขวาไปติ๊กเกอร์เก็บวินดิเก็บวินดิเก็บวิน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 อ่าติ๊กเกอร์แทงขวาไปแทงขวากับรถโอเคเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม ไป โอ้โห